สวัสดีครับ วันนี้ Solo Trip แลมเบต้าพาเที่ยวจะพา ไปเที่ยว ที่เขาชะเมานะครับ วันนี้มาคนเดียวเลยครับ ขี่สักพักเราก็ถึงแกลงนะครับ ลืมบอกไปว่าออกจากชลบุรีนะครับ แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเรานะครับ รถมันยางแบนมานานละ แล้วก็ เรียบร้อยครับ ยางรั่วครับ โชคดีนะครับที่มันแบบมารั่วตรงปั๊มพอดี ก็เลยขี่เลยไปนิดหน่อยก็ ถึงร้านช่างเลย โชคดีไปครับ จากนั้นก็เดินทางมาต่อ ใกล้จะถึงเขาชะเมาละ ทางนี่ ดีนะครับ แต่ค่อนข้างร้อน อากาศร้อนมาก นี่ครับ ถึงป้ายอุทยานละ แห่งชาติเขาชะเมา แต่ว่าเราไม่ได้นอนพักที่นี่นะครับ เลยไปอีก กะว่าจะไปนอนพักที่ บ้านเราริมเขื่อน เลยไปอีกประมาณสัก10 กิโลครับ อันนี้ก็เป็นรูประหว่างทางนะครับ ไม่มีลมเลยครับที่นั่นร้อนมาก แล้วก็คนน้อยมาก นี่ครับถึงป้ายแล้วครับ นี่บรรยากาศนะครับ ค่อนข้างจะ ไม่เหมือนในรูปโซเชียลเท่าไหร่ อันนี้ช่วงกลางคืนครับ กางเต็นท์ มีอาหารขาย มีหมูกระทะ ขาย มีน้ำขาย มีน้ำแข็งขายทุกอย่างเลย ค่ากางเต็นท์ก็150 บาทนะครับ อากาศร้อนมากครับ ไม่มีลมเลย ไม่ไหวครับ อันนี้ก็ กลุ่มใหญ่ ดึกแล้วก็ขอตัวนอนหลับก่อนนะครับ แล้วก็ขี่กลับบ้านแต่เช้าเลยครับ เพราะว่านอนไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันร้อนมาก แล้วก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณครับ